เราขายเฉพาะรถสวยเท่านั้น ตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำหรือตัดต่อ การันตีจากประสบการณ์การทำอู่บอดี้ อู่รีสโตร์ของเราเอง เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาดูรถหรือดูรถไม่เป็น เราคัดสรรมาให้ท่านแล้ว สวยแน่นอนครับ
ก็วันนี้นะครับมาทำคลิปนะครับ คือเราจะเปิดคอนเทนต์ใหม่นะครับ เป็น Chun Select นะครับ ก็คือเราก็จะเลือกรถที่เราคิดว่า ใช้ดี ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเหมาะสมเรียกงี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ จะอธิบายว่าขั้นตอนในการทำรถของเราเป็นยังไงนะครับ คืออันดับหนึ่งเลยเนี่ยสำหรับ Chun Select ที่เลือกมาเนี่ยหนึ่งก็คือ body ไม่มีโดน ต้องไม่มีโดนเลย ไม่มีชนเลยนะครับ เราถึงจะเลือกมานะครับ แล้วก็สองเป็นรถที่สภาพดี นะครับ แล้วก็สาม เราจะ restore ให้แบบพร้อมใช้มาม่าพร้อมเสิร์ฟนะครับ ไม่ต้องทำอะไรอีกเลย อย่างคันนี้ที่เราเลือกมา บี เอ็ม E สี่หก สามสามศูนย์ ไอ แท้นะครับ สามสามศูนย์ ไอ แท้ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะครับ รถแท้ สามสามศูนย์ ออกจากโรงงานนะครับ ก็คือคันนี้เลย คันนี้เราทำทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวจะบอกให้หนึ่งคือทำสีรอบคันนะครับ มาปุ๊บทำสีเลยสองอะไรไม่ดีเปลี่ยนหมด ช่วงล่างเปลี่ยนหมดนะครับ เปลี่ยนยางทำสีล้อ เก็บความสะอาดภายในภายในอะไรแตกหักเปลี่ยนหมด เครื่องยนต์เปลี่ยนช็อตบล็อกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์รอบเครื่องเปลี่ยนหมด นะครับ ไฟเฟยอันไหนไม่สวยไม่ใสเปลี่ยนหมด ใช้ของแท้หมดนะครับ ก็ พร้อมใช้เลยนะครับ บี เอ็ม E สี่หก สามสามศูนย์ ไอ คันนี้ปี สองพันสอง ไฟยกแล้วนะครับ ไฟยกแล้วเป็นตัว minor แล้วนะครับ ก็ standard เดิมโรงงานทำรถออกมาให้เดิมโรงงานที่สุด นะครับ สวยๆเลยผมกล้าการันตี ใครชอบรถที่ พร้อมใช้ไม่ต้องทำ มาม่าเติมน้ำร้อนกินได้เลย คันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายสภาพให้ดูโดยรวมทั้งหมด นะครับ ติดตามดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาบอกราคาว่าเท่าไหร่ ครับห้องเครื่องนะครับเราเปิดให้นะครับก็เป็นเครื่อง สามพัน ซีซีนะครับคานเคิร์นเนี่ยสวยหมดไฟเดิมออกห้างสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเครื่องเนี่ยเราเปลี่ยน short block ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ short block เนี่ยวิ่งแค่ สี่หมื่น สี่หมื่น กว่าโลเองนะครับอุปกรณ์รอบเครื่องเราเปลี่ยนหมดแล้วนะครับหม้อน้ำนะครับเอ่อปั๊ม power นะครับต่างๆเนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วน้ำมันไล่ถ่ายรุ่นนี้เนี่ยจุดเปราะมันอยู่ที่ฝาสูบนะครับฝาสูบเราเปลี่ยนเป็นมีเนียมให้แล้วนะครับซีลต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดสายพงสายพานเปลี่ยนแล้วนะครับก็ service ของเหลวเรียบร้อยทุกอย่างนะครับก็อันนี้พร้อมใช้เลยใช้ยาวๆเลยนะครับก็ทำให้หมดแล้วเครื่องขับดีขับสนุกขับมันเลยนะครับสองร้อยกว่าม้า ก็สบายๆกดมากดมานะครับซ่อมบำรุงก็ไม่ได้แพงอันนี้คือห้องเครื่องนะครับก็ดูกันไปนะครับเปลี่ยนแม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงนี่ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะครับทุกอย่างเดิมหมดลองดูได้ตัวถังสวยมากนะครับเครื่องทำหมดแล้วช่วงล่างเซ็ตให้ใหม่หมดแล้วอะไรเปลี่ยนได้เปลี่ยนหมดครับก็คันนี้ผมขอนำเสนอเลยนะครับเราทำรถเนี่ยเราไม่ได้ทำขายแบบ ขอไปทีนะครับหน้าเราบางนะครับเราต้องการทำให้คนไม่ด่าเราคันนี้ผม fully restore ให้เลยเครื่องช่วงล่างรับประกันคุณเอาไปใช้เนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว ตามระยะ ใช้ได้เลยเหมือนรถใหม่ออกห้าง นะครับเราทำแบบนี้จริงๆกับทุกคันที่เราขายนะครับก็อยากให้คนที่หนึ่งคือคนไม่มีเวลาคนดูรถไม่เป็นนะครับคนไม่มีเวลาจะมานั่งตามซ่อมรถมือสอง ผมบอกเลยคันนี้ ผมทำให้อย่างนี้ Chun Select ต่อไปนี้จะเป็นคอนเทนต์นะครับก็เราจะเลือกรถแบบเนี้ยที่เราทำจนสมบูรณ์ที่สุดถึงจะออกขาย ถ้าไม่สมบูรณ์ที่สุดเราก็ไม่ขายนะครับ ทำใช้ทำใช้เพื่อหาข้อ เสียหาข้อติแล้วเราแก้ให้หมดนะครับ บี เอ็ม E สี่หก สามสามศูนย์ ไอ คันนี้ปี สองพันสอง เปิดราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สนใจรีบเลยนะครับรถมาม่าพร้อมเสิร์ฟทำให้หมดแล้วไม่ต้องทำบางคนคิดว่าแพงผมบอกเลยผมซื้อรถมาก็สามแสนกว่าแล้วผมทำไปทั้งหมดแสนกว่าบาท นะครับเราไม่ได้กำไรเยอะเราอยากให้คนเอาไปใช้ได้รถที่ดีจริงๆมาลองขับดูถ้าไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับ การันตีบอดี้การันตีเครื่องช่วงล่างทำให้หมดแล้วนะครับที่ต้องทำทำแล้วจุดอ่อนของรถแต่รุ่นไม่เหมือนกัน ทำให้หมดแล้ว ใช้ได้เลยยาวๆนะครับเงิน สี่แสนเก้าหมื่น คุณซื้ออะไรได้คุณได้รถราคาออกห้างสามล้านกว่า สามสามศูนย์ ไอ แท้นะครับทำให้ทุกอย่าง ติดตามไว้นะครับ Chun Select คันนี้เป็นคันแรกเปิดตัวคันที่หนึ่ง ตามเลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับขอบคุณมากครับ